ไอตัวนี้มันไม่เป็นไรนะคะ
นี่ตัวนี้แหละครับบ่ดื้อลูบได้ค้ำได้เล่นได้เล่นดาก
คนนี้หน้าหน้าตาหล่อค่ะ
เล่นดากเล่นหยังรอครับเข้ม
หล่อหันหน้าไปทางพี่เขาก่อนลูก หันหน้าไปทางพี่เขาก่อน
เคาะหัวครับ
อ่ะป๋าปิ๊บปิ๊บ อ่ะอ่ะโอเคไหม ไปเลยบ้านนู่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 น
แม่เล่นเลยแม่เล่นเลยแต่ผม
ทำไมนะ
เสียค่าคุ้มครองครับ มันมาเก็บค่าคุ้มครองมือละถุง
ถ้ากัดคุณยายแล้วจะทำยังไงลูก
เคาะหัวนี่ครับ สุดท้ายก็ให้ให้มันอยู่ดีครับ
ยกขาขึ้นมา ก้มหน้าก่อน แล้วก็ทำให้พี่เขาดู แล้วจะได้ลง ยูทูบ ด้วยด้วยได้ลูก โอ้ยน่าสงสารแม่เห็นอะไรลูก
เมื่อนี้เพิ่นอารมณ์บ่ดีปานใดว่าบักนี่
พวกไม่ได้กิน
<laughs> พ่อบ่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วมันจะ
แต่กินแน่แล้วเริ่มอ่อนคนครับตัวนี้ละบ่ดื้อ ตัวนี้บ่ดื้อครับเล่นได้เล่นหยัง
อย่าเฮ็ดแม่แม่สิตายนะ
มันเฉียดคือยายายาเล่นยาเล่นน้องซ้ายมันกับพ่อครับ มันเฉียดโลด
กัดแม่ให้จังใดลูกกัดแม่แล้วแม่ตายเด้บ่ได้ขายให้ลาเด้
คุณยายนี่เราขายอาหารลิงครับมาสิบกว่าปีแล้วแล้วก็
จะกัดแม่ลูกแม่ให้
ทุกข์ยากครับพ่อได้อยู่ได้กินซื้อ
ขาปวดขาเจ็บลูกเอ้ยไปหาไปไปหาไอ้
ผู้ใดสงสารเล่ากะมาอุดหนุนนะครับเด้อผู้ใดผ่านกุมภวาปี
ชวนคนเขามาซื้อไปลูกไป ลูกหลาไปช่วยเหลือแม่ไป
จังหวัดอุดรมาครับสวนลิง
ไปลูกไปคนนี้ไป
สวนลิงกุมภวาปีครับ
ไปลูกหลา
เราขายแค่สิบบาทครับถุงละสิบบาท้
โอ ยน้องหนูเอ้ย
ปีโป้กับถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
อืม บักหลาคนหูลูก
เราอยู่กันกันสองตายายแล้วเนาะ
เจ้าคือบ่เกิดเป็นคนแม่ฮักเจ้าหลายลูก
เราอยู่กันแค่สองตายายแล้ว
บ่เกิดเป็นคนนะลูก
หาเช้ากินค่ำครับลูกเต้าเพิ่นกลับไปทำงานกันเบิดแล้ว
โอ้ยแม่บักกัดแห้ง
ตัวนี้แหละครับพ่อเล่นพ่อยังได้ ตัวอื่นนี่
เอา
มาเกียร์ตัวได้หนู
ดูเนี่ยมาเครียดดัก
ไว้ด่ามาหาแม่ไว้ด่าโอ้ยบักหลาไว้ด่ามาหาแม่
เห็นบ่ครับ กระเล่นเนาะกระโยงสั่นของมันเหรอครับ
ไว้ด่ามาหาแม่
ตัวนี้ไม่เล่นได้มันมักโชว์ดัก
แจ้งจับตัว
บ่ นี่ตัวนี้แหละครับมัน เข้าใกล้คนได้มันกำลังอ่อนอยู่ครับ อยากได้กินของฟรีมันอ่อนอยู่อ่อนจะขอคนขายอยู่ครับ
บอกว่าถ้าของเสียเงินมันไม่อยากกิน
ของเสียเงินบ่อยากกิน มักกินของฟรีตัวครับตัวนี้
แม่แห่งทุกข์แห่งยากบ่มีเงินกินหมดแล้วก็ขาดทุน
อืม
เอาแต่ทุนให้เขากำไรบ่เป็น
แม่ได้ขายก่อนจะถุงก่อนบ่ทันได้ขายอยู่ ครับคลิปนี้ก็ขอจบสำเนียงนะครับเด้อ